บางอย่างโดยไม่ฟังกันนี่คิดว่ามันก็เป็นหนึ่งที่มันเกิดขึ้นตลอดในสังคมไทยเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงก็คงยากแต่ว่าในบทบาทของนักวิชาการทำยังไงให้เกิดข้อมูลเกิดการเรียนรู้ให้มากที่สุด ก็เป็นแค่หนึ่ง ตัวจักรอยู่ในระบบใหญ่ คำถามก็คือววน เนี่ยวิจัยและนวัตกรรมจะสามารถมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นในการที่สร้างการเรียนรู้ร่วมกันได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนั่นคือบทบาทของสกสว ค่ะ แค่นี้
ขอบพระคุณนะเนื่องจากเขาไม่ได้แจ้งรายการให้อะไรให้ผมเลยนะฮะผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วยกันทั้งสิ้นเลยนะฮะก็อยู่ดีบอกให้ดำเนินรายการแล้วจะรู้คิวอาจารย์พรชัยผมไม่รู้นะฮะผมดิสรับเรียกเองนะฮะนั้นที่เหลือเนี่ยมาดำเนินรายการเองงอนละไม่คุยต่อเลิกเลยกลับบ้านขอบพระคุณ อาจารย์ขอบพระคุณทุกท่านนะที่เหลือตัวรอดหนึ่งผมงอนจริงๆ
ขอบคุณ คุณภิญโญนะคะผู้ดำเนินรายการของเราและวิทยากรทั้ง3ท่านค่ะในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.ปัทมาวดีโภชนุกูล